เก็บผักกิน เก็บนู่นเก็บนี่เก็บโหระพงโหระพาเด็ดยอดมันจะได้แตกกับป้า เนี่ยเห็นป่ะเก็บโหระพากิน เนี่ยเก็บกินได้แบบสบายๆเพราะว่าเนี่ย ล้างฝุ่นออกแค่นั้นเอง ป๊าป๊า เดี๋ยวจะปลูกโหระพาเยอะๆหน่อยป๊าป๊าเก็บกินจนหมดแล้ว เดี๋ยวต้องปลูกเยอะๆอู้เขียวดีจังเลยนะ เดี๋ยวต้องใส่น้ำมงน้ำหมัก รดราดน้ำหมักละ เออไหนดูสิ เออ โอเค
ไปละมื้อเช้า
นี่เออ มื้อเช้า <laughs> ป๊าป๊าบอกไปแล้วมื้อเช้า ป๊าป๊าเราก็จะเดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บผักเก็บอะไรกินเนี่ยทุกทุกสิ่งทุกอย่างในสวน คือปลอดสารพิษไง ลดการนำเข้าสารพิษเนี่ยเข้าไปในร่างกายได้เป็นอย่างดี พวกเราอายุมากๆแล้วอ่ะเข้าใจใช่ไหม อายุมากๆแล้วต้องทำยังไง กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกาย แล้วก็ คิดบวก เออคิดบวก อย่าเครียด แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ เข้าวัดปฏิบัติธรรม จะดีมาก ส่วนเราก็คิดบวก ใครเข้ามาด่าหยาบคายก็พร้อมบวกเสมอ <laughs> คือคือบางที แต่มันก็ดีกว่าสมัยเป็นวัยรุ่นนะตอนนั้น ใช่ป่ะ พอเฒ่าชราแล้ว เอ่ออารมณ์ที่มันแบบใจร้อนอะไรเงี้ยมันก็ ลดลงไปเรื่อยๆตามอายุไข ของพวกเราเอง อันนี้ตัดแต่งจนกุดไปแล้วเนี่ย อันนี้คือ เอ่อ มะเขือเปราะ ที่ตัดแต่งใบ เสร็จแล้วพอเก็บ ลูกไปเยอะๆก็ตัดแต่งทำสาวไปอีก แต่เราเพาะไว้เยอะละ เพาะจากเมล็ดไป เนี่ย รอก่อนนะ ไม่รู้จะเอาไปลงตรงไหนมองไหน เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็เก็บยี่หร่าไปแล้วก็แตกใหม่ เห็นไหมเนี่ยว่า หงิกๆอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเพลี้ยเพราะฉะนั้นเด็ดยอดออกไปแก้ไขง่ายๆเลย ถ้าอะไรที่มันหงิกๆงอๆก็ เนี่ยไปไปเด็ดเนี่ยเด็ดแล้วไปจิ้มได้เลยขยายพันธุ์ง่ายมาก อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวพามาดูโอ้โหนี่เละเทะมากเลย เอ่ออะไรนะ เอ่ออีหยังนะ ที่เพาะจากเมล็ด มะยงชิดเออมะยงชิด ป๊าป๊าเด็ดมาแล้วเหรอป๊าป๊ามันไหน ป๊าป๊าไปเดินเด็ดลูกมะระดีนะเราถ่ายเก็บไว้เยอะละ เห็นปะเห็นปะเห็นมะระมะระมะระ เออเริ่มสุกแล้วหนึ่งสองสาม โอเค ให้ป๊าป๊าเรา ไปทำนู่นทำนี่เราจะเก็บ
นี่เลยแหละ
ฮะนั่นได้มันกินได้แล้วล่ะป๊าถ้ามีเม็ดเหลืองๆ ก็เอามาเพาะต่อได้น่ะมะระลูกนั้นน่ะสามารถเพาะต่อได้แล้ว ไอ้นี่เราก็ตัดมาจิ้มเห็นไหมถ้าใครจำได้เนี่ยทุเรียนทุเรียนชราพร ไม่รู้ทุเรียนอะไรเหมือนกันเอามาเพาะเพาะไว้ เห็นป่ะ เขาก็งอกมา อยากเม็ดพวกเม็ดพืชผักต่างๆนะเอามาเพาะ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 ไว้ แต่ไม่มีที่ปลูก <laughs> ไม่มีที่จะปลูก อืม เพาะไปนี่ต้นอันนี้ต้นนี้ก็มะเขืออะไรก็ไม่รู้ล่ะ โรยโรยไว้ ไปหาสาวน้อยดีกว่าสาวน้อย สาวน้อยร้องเพลงเพราะมาก นี่ ถ่ายอีกถ่ายอีกถ่ายเก็บไว้อีกอ่า บ้านเรามี อ้อยดำของสาวน้อยนี่เอา นี่นะเห็นป่ะเขาแตกแล้วนะ นี่อย่างเงี้ยเอาไปปลูกต่อได้เลยเนี่ยตัดแล้วไปปลูกต่อได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยที่เป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยเนี่ย ของเราเพิ่งเป็นความรู้ใหม่จากการปลูกอ้อยนะ เนี่ยถ้าสาวน้อยไม่ส่งมาให้ก็ไม่รู้หรอก จริงๆไม่รู้จักวิธีปลูกอ้อยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะซื้ออ้อยดำไปที่ช่องน้อยทำสวนไปฟังเพลงเพราะๆจากสาวน้อยคือไปทักว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีจ้านุ่นพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา พี่หนุ่ยก็ออกกำลังกายทุกเย็นเห็นป่ะ พี่หนุ่ยดูแลสุขภาพดี อันเนี้ยใครสนใจอ้อยดำนะไปที่ช่องน้อยทำสวน แล้วก็อยากอยากได้ต้นมอนต้น อะไรก็แล้วแต่ ไปทักที่ ช่องน้อยทำสวนช่องน้องหนวดเดโชสุขอิน ช่อง เอ น้อง เอ เก้าสิบเก้าเกษตรอินทรีย์ ยังไม่ได้ส่งอะไรไปให้น้องเอมา มั่งอ๋อ แต่คือใครอยากได้อะไรบอกนะเดี๋ยวส่งไปให้นะ เข้าใจใช่ป่ะเพราะว่าบางทีไม่ได้ดูคลิปจบก็มีนะไม่ เลยไม่รู้ว่าในสวนน่ะมีอะไรบ้าง นะจ๊ะคืออยากได้แล้วขอทักมาขอให้บอกมาแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะส่งไปให้ อันนี้อันนี้ต้นมะเขืออะไรยังจำไม่ได้เดี๋ยวรอก่อน เนี่ยดูคุณหน่อยคุณหน่อยเห็นปะเห็นคุณหน่อยไหมคุณหน่อยอยู่รอบบ้านเราจริงๆนะคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมอ่ะคุณหน่อยเป็น ผู้หญิงที่ เก่ง เราว่าคุณหน่อยเป็นหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่วังพยอมนี่ เราว่าเนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับ ชื่อคุณหน่อย บ้านไร่วังพยอมเพราะฉะนั้น คุณหน่อยเนี่ยจะมีพืชผักต่างๆหลายๆอย่างนะคือเกือบจะทุกชนิดอ่ะ ไม้ป่าไม้ด่างว่านไม้มงคลไม้ประดับดอกไม้พืชผักสวนครัวอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองเข้าไปติดต่อที่ช่องบ้านไร่วังพยอมนะ ทักไปเลยว่าต้องการต้นไม้อะไรอยากซื้ออะไรอยากได้อะไรเดี๋ยวคุณหน่อยเขาจะบอกเองว่าเขามีไม่มีมีหรือไม่มีอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเก่งอ่ะคุณหน่อยอ่ะ คิดดูทำช่อง YouTube ไม่นานก็ผ่านกฎ มีรายได้ไปแล้ว ขยันขยันลงคลิปอ่ะใครเนี่ยคือเราอยากให้ช่องน้องๆช่องเพื่อนๆที่กำลัง จะจะคิดจะทำช่อง กลุ่มปลูกผักกลุ่มเกษตร ลองไปดูตัวอย่างของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมดูนะ นั่นแหละที่ลงคลิปบ่อยๆแบบนั้นแหละเป็น เป็นคุณสมบัติที่ดีของ คนทำช่อง ปลูกผักมากๆเลยนะ และเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย อันนี้ไม่ได้มาอวยคุณคุณหน่อยนะจ๊ะแต่เราพูดเรื่องจริง นี่ น้ำใจงาม ส่งนู่นส่งนี่ไปให้ น้องๆเพื่อนๆ กลุ่มปลูกผักเยอะแยะเราถึงได้ต้อง จับคุณหน่อยขยายพันธุ์ได้ไม่รู้จบคุณหน่อยให้อะไรมาก็แล้วแต่ถ้าเป็นพวกเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆเราจะขยาย ต่อได้เรื่อยๆยังไม่มีต้นไหนที่จะแบบหายไปจากจอเรดาร์ของเรานะ ที่คุณหน่อยให้มานะ มันเหน็บคุณหน่อยส่งให้กินเราก็เอาเม็ดมาเพาะแล้วก็ได้ด้วยเดี๋ยวอยู่ไหน เราไปไว้หลังบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูนี่นี่ก็นี่ก็มันเหน็บของคุณหน่อยนะจะบอกให้ คือคือเอามาฝังไว้เขาก็ขึ้นมาตั้งหลายต้นนะ เดี๋ยวเฮ้ยเอาเอาเอามุมนี้ก่อนเอามุมนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยพาไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกักไว้ก่อน อันนี้เราเพิ่งจะตัดไปนะนี่ ตัดกิ่งชะอมกับ เอ่อกระถินแล้วก็มันปูมันปูนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะมันปูเนี่ยเราอยากให้ทุกคนปลูก คือตัดกิ่งแล้วทิ่มก็ติดแล้วอ่ะมันปูเขามีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงนะ เออ คือขยายพันธุ์ง่ายอ่ะตัดกิ่งแล้วทิ่ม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  เนี่ยมันปูอ่ะตัดกิ่งแล้วจิ้ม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  ได้อีกตั้งหลายต้นหลายกิ่ง อ่ะอ่ะอ่ะ กอดกอด กอดกับต้นกล้วยกล้วยไข่ไว้นะจ๊ะ ยอยอ นี่สิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น นี่ ลองไปติดต่อที่ช่องสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นดูนะ เผื่อว่าสิริเขาจะมีอะไร ให้ เพื่อนๆได้ซื้อหาต้นไม้พวกเราช่องพวกเราเนี่ย สามารถ เอ่อทักทายหาซื้อต้นไม้ได้เลยนะ แล้วที่สำคัญพวกเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะ เนี่ยไปที่ช่องสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น ช่องสิริจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำน้ำหมักต่างๆบำรุงต้นไม้บำรุงพืชผัก ที่สิริรัตน์ทำทั้งหมดน่ะเห็นผลนะจ๊ะ จะบอกให้ สิริทำ วิธีทำดูแลพืชผัก แล้วก็น้ำหมักต่างๆเนี่ยซึ่งพอใช้แล้วมันจะเห็นผลเพราะเราเองก็ทำเออเห็นไหมเห็นป่ะสวนผักพวกเราเนี่ยจะเป็นพวกเกษตรอินทรีย์ใช้น้ำหมักไม่มีปุ๋ยเคมีสักเม็ด เนี่ยแล้วเวลามีคนมาบอกว่าโอ๊ยไม่เชื่อหรอกอะไรนะเขาบอกอะไรนะเขาพิมพ์เข้ามาไม่เชื่อหรอกว่าไม่ใช้ปุ๋ยเคมี จะงามได้อย่างนี้ได้ยังไงจะงามได้อย่างนี้ได้ยังไง ก็นี่ไงก็ปุ๋ยเคปุ๋ยหมักของพวกเราเนี่ยทั้งนั้นเลยมันไม่มีปุ๋ยเคมีมันก็งามได้นะใช่ไหมสาวน้อย สาวน้อยที่น่ารักของพี่ อย่างซื้อกระท่อมใครสนใจกระท่อมก็ไปที่ช่องแม่บีปลูกผักเพราะว่า น้องบีเขามีประสบการณ์ในการปลูกกระท่อมมา ยี่สิบ ปี วิธีการขยายวิธีการดูแลนะต้องไปที่ ช่องแม่บีปลูกผักนะ น้องบีนี่เก่ง ขยัน ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีเลย น้องบีเขาก็มาคุยปรึกษาคือแม่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าอ่ะ ก็เลยบอกว่า ต้องผ่าไม่ผ่าก็ทรมานเนาะน้องบีพยายามกล่อมแม่ให้ได้นะจ๊ะ คลิปนี้ปล่อยออกไปแม่อาจจะผ่าหัวเข่าไปแล้วก็ได้ <laughs> เพราะพี่เป็นคนที่อัดคลิปไว้นานมาก เนี่ยอยากให้ ขอให้แม่ อย่ากลัวขอให้แม่น้องบีอย่ากลัวแล้วก็ ให้ผ่าตัดเร็วๆเลย เทคโนโลยีสมัยนี้โอ้ยหมอเก่งโอ้โหหมอเก่งอ่ะ ใช่เปล่ายิ่งมีแบบว่าเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยอ่ะ ฟื้นตัวก็เร็วอ่ะหมอเก่งอ่ะสมัยนี้ อืม อยากให้ผ่าเร็วๆจะได้ไม่ทรมานเหมือนแม่แม่พี่อ่ะ คิดดูทรมาน เจ็บปวด ไม่เอาไม่เอาไม่พาไม่พากลัวลุกไม่ได้กลัวเดินไม่ได้สุดท้ายแล้วปวดจนทนไม่ได้ร้องให้ลูกพาไป <laughs> ให้ลูกพาไปผ่าตัด <laughs> เปลี่ยนข้อเข่าเปลี่ยนกับคุณหมอปิยะคุณหมอปิยะอยู่ในหมู่บ้านเราเองเก่งมากคุณหมอเป็นคุณหมอที่เก่งพูดจาดีพูดจาเพราะเป็นคุณหมอที่ถ้าใครป่วยแล้วไปหาคุณหมอเนี่ย นั่นแหละอาการจะดีขึ้นเลย <laughs> ถ้าเจอคุณหมอแบบนี้คุณหมอที่พูดจาแบบดีๆนะแบบพูดจาไปให้กำลังใจเงี้ย เออ มันจะทำให้คนป่วยทำไมไงป่ะคนป่วยอาการดีขึ้น ดีขึ้นจากคำพูดของคุณหมออ่ะ อ น่ารัก เดี๋ยวเราเนี่ยข้อเข่าของเราก็เราก็เตรียมเตรียมเวลาอนาคตข้างหน้า เออจะผ่ากับคุณหมอปิยะเนี่ย <laughs> อยู่หน้าหมู่บ้าน บ้านคุณหมอ เอ่อ ริมน้ำนะอยู่ริมน้ำนะ อากาศดีดี เราเคยปั่นจักรยานไป ออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านคุณหมอประจำเลยเมื่อก่อนตอนที่ข้อเข่าเรายังแข็งแรง แล้วก็ผ่านไป คุณหมอพิชัยก็ผ่านอุ้ยในหมู่บ้านเราคุณหมอเยอะ คุณหมอเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยเราปรึกษาคุณหมอก่อนได้เลย โควงโควิดนี่ได้เลยคุณหมออภิชัยก็เป็นที่ปรึกษา ได้เป็นอย่างดี ที่คุณหมออภิชัยที่ร้องเพลงเพราะๆอ่ะ ที่เราเคยส่งส่งคลิปให้เพื่อนๆได้ฟัง คุณหมอร้องเพลงเพราะมากเลยแนวชรินนันทนาคร คุณหมอเคยสั่งดิน แล้วก็ต้นมงต้นไม้ เราก็เข็นไปส่งให้คุณหมอ แต่ตอนนี้เข็นไม่ไหว <laughs> เท่า ไม่หมดแรงที่จะเข็น เข็นนู่นเห็นเห็นไหมเห็นป่ะพอเวลาผ่านไปนานๆนะพวกเราอะร่างกายมันไม่ไม่นี่แล้ว ร่างกายมันจะไม่สมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้น ทำอะไรที่มันให้ ให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ทำเท่าที่เรามีแรงทำไหวแค่นั้นเอง อันนี้มะเขือ มะเขือส้มใช่ไหมไหนไหนต้นมาจากไหนเนี่ย ต้นทะลุมาจากไหน มาจากตรงไหนวะ เดี๋ยว มาจากตรงนี้เหรอ เห็นไหมเขามีรากเห็นไหม เห็นไหมว่าเขามีราก เนี่ยสมมติเราเอารากมาจุ่มตรงนี้ เดี๋ยวนะ เอาเอาดินมา เอาดินมาจุ่มตรงนี้ รากอยู่ไหนรากอยู่นี่ เจอรากแล้วเอาดินมาจุ่มตรงนี้เอาดินมากลบ ตรงนี้นะเนี่ย เขาแล้วก็ เดี๋ยวก่อนเอาไว้ตรงนี้ เนี่ยเขาก็จะงามเลยนะ แต่จริงๆต้องตัดยอดนะ ตัดยอดเขาเนี่ยปักชำได้นะ เนี่ยตัดเขาแล้วก็มาปักชำได้ถ้าเราไม่เสียดายที่จะเอาลูกนะตัดแล้วก็ทิ่มลงดินเลย อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเอาดินมากลบตรงนี้แหละอยู่กับเคลเนี่ย ป้าป้าแล้วก็เด็ดเคลไปกินมั่ง อันนี้ เผื่อพวกมลงแมลง <laughs> บอกแล้วปลูกผักแบบปลอดสารก็อย่างเงี้ยนะพวกเราอันนี้เก็บ เก็บไปไปกินกับน้ำพริก <laughs> สวิตชาร์ตอันนี้ต้นอะไรไม่รู้เอาอะไรมาโรยไม่รู้เนี่ยยังนึกไม่ออกอะเนี่ย เนี่ยยังนึกไม่ออกว่าเอาเม็ดอะไรมาโรยไว้ ใช่มะเขือน่าจะเป็นมะเขือแต่ยังไม่รู้มะเขืออะไร เห็นไหมว่าพืชผักต่างๆเราสามารถเอาเม็ดเม็ดเม็ดมาโรยๆไว้ถ้าเกิดเขาแข็งแรงนะ แข็งแรงอ่ะ เดี๋ยวเขาขึ้นมาเอง เดี๋ยวเราดูดูดูเต็มไปหมดเลยเนี่ย นั่นเชียว เดี๋ยวเขาขึ้นมาเองอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรเขาใดๆทั้งสิ้นให้เข้าใจธรรมชาติของของเราของพืชผักต่างๆนะอันนี้ไม่งาม ไม่งาม นี่เดี๋ยวมาเก็บไปกินไปผัดเดี๋ยวรวมรวมแล้วไปผัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะผัดน้ำมันหอยกินสดๆป้าป้าเราชอบกินสดๆกินกับพวก คือเขาเป็นคนกินผักสดเก่งเพราะฉะนั้นต้องปลูกกินเองถึงจะดี อันนี้มะตูมแขกตัดปักชำติดง่ายนะมะตูมแขกเนี่ย ต้นเนี้ย ตัดปักชำ เห็นป่ะเนี่ยตัดปักชำเนี่ยเขาโตดีมากเลย ตัดกิ่งปักชำอ่ะเวลาปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกินแล้วดีนะขับถ่ายดี อันนี้จิกทะเล รอดอยู่รอด กินยอด จุ๊บหน่อย <laughs> จุ๊บหน่อย จุ๊บ <laughs> จุ๊บสาวน้อยหน่อยนี่ ดูเด็กดูก็แตกอะแข็งแรงไหม แข็งแรงว่ะอุ้ยทิ่มตาโอ้ยตายแล้วใบเมื่อกี้ก้มไปใบทิ่มตาโอ้ย ทิ่มตา เจ็บตา สาวน้อยนี่แข็งแรงไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแข็งแรงไหม อันนี้ชะอมที่ตัดกิ่งปักชำ ตัดไปหลายรอบแล้วนะชะอม พาทัวร์ยาวเลยเดี๋ยวก่อน ของสิรินี่โสมไทยต้องเอาไว้นะ เนี่ยเอาไปปักชำติดง่ายมากเลยแต่เวลาเขาติดดอกเนี่ยเวลาเขาร่วงไปตรงไหนเขาก็จะเกิดเต็มไปหมดเลย ต้มจืดอร่อยอ่ะ สรรพคุณของเขาก็แบบบำรุงกำลังบำรุง ฟอกเลือดได้เป็นอย่างดี อันนี้มะนาวมะนาวมะนาวอะไรสักอย่างใช่มะนาวแป้นหรือมะนาวชฎาพรจำไม่ได้เนี่ย ปลูกกินเองไงมันก็เลยไม่ไม่ค่อยจะจำใช่ป่ะพวกเราอะเวลาปลูกพืชผักกินเองเราจะไม่ค่อยจำ เพราะว่า เลยโรยไปตัดตัดมาทิ่มทิ่มปลูกปลูกไป มันจำไม่ได้ยิ่งเฒ่าแล้วหลงหลงลืมลืมด้วย มองนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะโอ้โห เดี๋ยวกันนะ โซนนี้อันนี้ไม่เป็นถั่วพุ่มนะ เป็นถั่วพุ่มถั่วพุ่มเราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เยอะแล้วล่ะ ใครอยากได้ก็บอกนะแต่ส่วนมากฟังกันไม่จบคลิปอ่ะ มีคุณหน่อยมีน้องบีมีสาวน้อยเนี่ยที่ฟังแล้วจบ ฟังแต่เราก็ไม่อยากให้ <laughs> ฟังจนจบคลิปเพราะว่า อยากให้แบบว่าดูสัก เราไม่อยากให้เสียเวลาไง แต่เป็นความชอบส่วนบุคคลพูดยาก <laughs> คุณหน่อยเป็นคนชอบดูคลิปยาวๆอย่างนี้ ดูคลิปยาวๆของเราอ่ะคุณหน่อยอ่ะ โอ้สะใจดีคุณหน่อยบอก <laughs> คลิปยาวเป็นชั่วโมงเลยบอกอุ้ยสะใจชอบแบบนี้เลยเปิดฟัง เมื่อก่อนคุณหน่อยบอกว่าเอาคุณต้อมพาไปทำสวนด้วยใส่เป๋า <laughs> ใส่เป๋าแล้วทำสวน โอ้ยอย่างน่ารักเลยคุณหน่อยเนี่ย เดี๋ยว เราจะพูดอะไรลืมแล้ว เนี่ยอยากให้ คนที่กำลังติดตามเราอยู่ตอนนี้ไปติดตามช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องนะ คนที่ติดตามเราอยู่แล้วยังไม่ได้ทำคลิปทำช่อง เราก็ยังยุแยงตะแคงรั่วให้ทำอยู่งั้นแหละนะจ๊ะทุกคน คือทำไปเถอะ ขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาถึงแม้ว่า หลายคนอาจจะบอกโอ้มันหลอกลวงมันไม่จริงหรอกทำแล้วมันไม่ได้เงินอะไรเงี้ยลองทำดูก่อน ขอให้มีความขยันเรียนรู้ควบคู่ไปด้วย แล้วก็จะรู้ว่าเออมันก็ได้เงินจริงๆอ่ะจะได้น้อยได้มากอยู่ที่ความขยันได้น้อยได้มากอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนได้น้อยได้มากอยู่ที่ มีทีมงานโปรโมทช่องไหมใช้ทีมงานโปรโมทช่องไหม เงินได้มากได้น้อยอยู่ที่วิธีการวิธีการทำคลิปของเราตัดต่อคลิปเป็นไหม ตัดต่อคลิปดีไหมอะไรแบบ ใครช่องไหนที่ค้าขายด้วยเกี่ยวกับต้นไม้ก็ถ้าโปรโมทช่องทำเพจด้วยยิ่งดีเลยมันไปเพิ่มยอดขายให้เรา เดี๋ยวกันอันนี้เราว่าเรา รอกันนะ รอให้ แก่ เราจะเอาไปโรยแล้วอันนี้แบงลัก เราเป็นคนที่ชอบเวลาปลูกพืชเนี่ย เราจะชอบปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์ เออ ถ้ามีเยอะเนี่ยปล่อยสักต้นหนึ่งให้แก่แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะไปโรยๆไว้รอบๆอะไรเงี้ย เข้าใจใช่ปะ มาดูนี่ดีกว่า ไอ้นี่ไอ้นี่ขิง อันนี้ของน้องบีนี่ ขมิ้นขาวน้องบี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมเลย ลืมอะไรแล้วป่ะ วันนั้น หมดไหมเนี่ย เหลืออยู่แค่นี้ อันนี้ของน้องบีนะเนี่ยรู้ป่ะ คือมุมนี้นะปลูกอะไรนะหอยทากมัน นี่หอมแย้น้องบีเหลือแค่เนี้ยดูดิ เหลืออยู่แค่เนี้ยหอมแย้ ไม่อยากมาปลูกฝั่งนี้ละ ต้นกล้าอะไรที่ปลูกปลูกไว้เนี่ย หอยทากฝั่งนี้จะเยอะ เอาใหม่ แต่เรายังมีอยู่ยังมียังมีของน้องบีอยู่หอมแย้น้องบีที่ให้มาอร่อยมากเลย เราจะต้องขยายไปเยอะ พริกพริกพริกอะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน โรยโรยไว้ มะตูมแขกที่เราตัดกิ่งปักชำไปนี่บอลบอลบอลหวานของพี่หนุ่ยเนี่ยอันนี้บอลหวานของพี่หนุ่ยนะของสิรินะโอ้โหงามงาม บอลหวานสิริอ่ะ เหมือนมะมะมะม่วงหาวมะนาวโห <laughs> มัดเอามามัดรวมแล้ว ปลูกเข้าไปพวกเรามีอะไรก็ปลูกเข้าไป ปลูกไปจนกว่าจะแบบว่าหมดเรี่ยวหมดแรงเดี๋ยวถ้าไม่ลืมต้องไม่ลืม เนี่ยถ้าทำคลิปไปอย่างเงี้ยพออัดไปพอจบคลิปนะบางทีนะลืมว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นลืมเฉย เดี๋ยวจะเอาดินมากลบให้ ให้กลบที่รากเนี่ยแหละเห็นไหม โอเค ไปดีกว่าเดี๋ยวลืมอย่าลืมนะจ๊ะฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้พวกเราจริงๆแหละ สวัสดีคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ ไอ้ที่สูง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 เนี่ยเราตัดไปละ เราตัดไปเอาใบไปผัดทำกับข้าวไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวอาจจะรื้อหม่องนี้นะ เดี๋ยวจะจัดระเบียบหม่องนี้ เนี่ย เดี๋ยวจะจัดระเบียบหม่องนี้ ใครชอบบอลสีไปที่ช่องน้องโอนใจรักเกษตรเด้อทุกคน หลายๆช่องที่ที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยไปกดติดตามได้เลยเข้าใจใช่ไหมกดติดตามได้เลย คนรักการปลูกหรือหัวใจดวงเดียวกันไปกดซะ ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย ขี้เกียจร้องไปดีกว่าอ๋อร้องไว้เหมือนกันแต่เอาไปอยู่อีกช่องหนึ่ง <laughs> ยัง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 ไม่เปิดตัว ยังไม่เปิดตัว เออมันเป็นสิ่งที่ดีนะเวลาร้องคาราโอเกะไปฟังสาวน้อยกับน้องหนวดอะช่องเดโชสุขอินอะไปไปฟัง เสียงเพลงเพราะๆเหนื่อยก็พักแค่นั้นเองพวกเรานะจ๊ะ ถ้าหายเหนื่อยก็ลุยกันต่อละชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไป ที่สำคัญชีวิตต้องดำเนินต่อไป ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ แค่นี้นะ